ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะคลิปนี้จะนำเสนอเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยศตสได้เอิ้นประชุมคณะอนุกรรมการกำกับติดตามผลการดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดภาคสี่ นายประชาเตรัตน์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะอนุกรรมการกำกับติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดในพื้นที่สี่ภูมิภาคโดยมีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ตำรวจภูธรภาคสี่ตำรวจภูธรภาคสามผู้กำกับการโรงพักทุกแห่งนายอำเภอและรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งยี่สิบจังหวัดเข้าร่วมรับนโยบายในครั้งนี้นายประชาเตรัตน์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าทั้งนี้รัฐบาลได้ประกาศให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติได้ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดโดยบริหารจัดการแบบบูรณาการให้มีการกำกับติดตามผลการดำเนินงานและปฏิบัติงานของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพหลายที่สุดยาเสพติดเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันในการแก้ไขแล้วก็ขจัดยาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยเพื่ออนาคตของลูกหลานของเฮานะคะเรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน